นนกุลยกมือไหว้กลางวงสื่อไม่สะดวกให้สัมภาษณ์เรื่องส่วนตัว เรียกได้ว่าตอนนี้หัวใจพองโตเลยก็ว่าได้สำหรับนนกุลชานนท์หลังเปิดตัวอย่างเป็นทางการกับนักแสดงสาวรุ่นใหญ่แอฟทักษอร โดยทั้งคู่ได้ยอมรับว่าซุ่มคุยพัฒนากันมาเรื่อยๆได้ปีกว่าแล้วล่าสุดทางด้านนนกุลชานนท์ก็ได้มาออกงานคู่กับคู่จิ้นไบร์ทรพีพงษ์ที่ทั้งคู่เคยได้เล่นซีรีส์หอมกลิ่นความรักและได้ไปร่วมงานที่ศูนย์การค้าสยามดิสคัฟเวอรี่เปิดงานคริสต์มาสโดยมีช่วงหนึ่งนนกุลได้ยกมือไหว้ขอโทษสื่อที่ไม่ตอบเรื่องส่วนตัวทำเอาอึ้งกลางวงสื่อสัมภาษณ์ไปเลยโดยทางด้านผู้สื่อข่าวได้ขอสัมภาษณ์นนกุลเกี่ยวกับเรื่องส่วนตัวและความสัมพันธ์กับแอฟทักษอรซึ่งทางด้านนนกุลก็ได้มีท่าทีที่ตกใจพร้อมกับยกมือไหว้พร้อมกับบอกว่าถ้าเป็นเรื่องส่วนตัวผมขอไว้ก่อนแล้วกันถ้าเป็นงานเดี่ยวผมสะดวกให้สัมภาษณ์แน่นอนเรียกได้ว่านนกุลน่ารักมากๆเป็นงานคู่ให้เกียรติเพื่อนร่วมงานสุดๆน้องชงให้นักข่าวทำเรื่องงานของไบร์ทด้วยน่ารักมากจริงๆค่ะ